วันนี้จะมารีวิวกีตาร์ราคาเริ่มต้นย่อมเยาแล้วก็ได้ดีไซน์สไตล์ Vintage ที่สวยงาม สามารถเอาไปโมหรือไปเริ่มเล่นต่อได้นะครับผมกับ Kazuki Relic Series นะครับรุ่นนี้ Kazuki Relic ST นะครับ อยู่ด้านนี้แล้ว ตัวนี้นะครับแน่นอนคำว่า ST จะเป็นทรง Strat นะครับ และเห็นว่าดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยจะมีการทำให้มันดูเป็น Relic นะครับ ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยครับแม้จะเป็นการขูดก็จริงแต่ทุกอย่างเนี่ยจะทำการเคลือบบน body ไว้หมดแล้ว คือทำรอยหรือทำสีตรงคอไว้ก่อน แล้วก็ทำการเคลือบอีกทีนะครับ จากสเปคนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็น Vintage Tuning นะครับของตัว Kazuki เอง nut ไม่ได้บอกไว้ในเว็บนะครับผมสเกลเป็น 25.5 นะครับแล้วก็มีคอเป็นไม้เมเปิลปะด้วย Rosewood Fingerboard นะครับผมตัว fret นะครับผมก็จะเป็น medium fret size นะครับ เป็นวัสดุ nickel silver นะฮะ มีทั้งหมด 22 fret นะครับผม ตัว radius เนี่ยทางเว็บไม่ได้บอกคิดว่าน่าจะเป็น 9.5 นะครับ จากที่ลองเล่นนะฮะ ตัวคอด้านหลังก็จะต่อเป็นแบบนี้ นะครับ คล้ายๆกับ Strat Standard ปกติเลยนะฮะ คราวนี้ส่วนของคอน่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับในตัว body เคลือบซาตินเหมือนทั้งคอด้านหลังเลยนะครับ เป็นไม้ basswood นะครับผม pickup pickguard ทั้งหมดนะครับจะเป็นสี Vintage หมดเลยจะไม่ได้ขาวแบบขาวกระจ่างอาจจะเป็นขาวเหลืองแบบสไตล์ Vintage ทั้ง knob ด้วยนะครับ ตัว volume ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น1 volume 2โทนแบบปกติของ Strat นะครับ แล้วก็สวิตช์5ทาง เพราะว่า Pick Up มี 3 ตัวเป็นของ Wilkinson ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยตัว Bridge ด้านนี้นะครับจะเป็น 6 point tremolo นะครับเพื่อความ Vintage ของ character เสียงแล้วก็ sustain resonance ต่างๆ มีคันโยกให้เสียบนะครับผมซึ่งเขาแถมมาอยู่แล้วแน่นอน ตัวกีตาร์นะครับจะแถมมากับตัวคันโยกสไตล์แบบไขอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีหกเหลี่ยม 2 แบบนะครับสำหรับเซตตัว bridge แล้วก็ setup กีตาร์กับคอด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมได้มาแบบกล่อง แต่ว่าถ้าไปซื้อปกติเนี่ยก็จะได้ทั้งซองกีตาร์นะครับ pick ที่แถมมาแล้วก็ตัวกล่องใส่ pick นะครับแล้วก็มีสายสะพาย 1 อัน แล้วก็สายแจ็คให้ 1 อันด้วย ในราคาทั้งหมด 3,900 บาทเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดที่บอกไว้หมดเลยนะครับโอเค ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันดีกว่า วันนี้ผมจะลองเสียงแบบ in a box ล้วนๆนะครับสำหรับคนที่มีbudget เท่านี้แล้วก็จะเก็บตังค์ไว้ซื้อ interface ทำเพลงด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงอย่างที่เกริ่นไว้แล้วนะครับว่า setup นี้จะเป็นแบบ in a box 100%นะครับ เพราะฉะนั้น setup ไม่มีอะไรเลยครับกีตาร์นะครับ Kazuki SE Relic Series นะครับ ตัว ST Strat นั่นเองนะครับ ต่อผ่าน Wrist Cable เข้าไป Audio Interface ของผมนะครับ Universal Audio Aero นะครับ ก็คราวนี้จะพิเศษหน่อย ผมจะไม่ได้ใช้ Audio Interface plug-in ของ UAD นะครับ จะไม่ได้จำลองหัวแอมไม่ได้จำลอง cab ผ่าน UAD แต่ว่าจะไปหาโหลดนะครับจากเว็บไซต์ฟรี ใช้ได้ทั้ง Windows และ Mac นะครับ คราวนี้ผมจะใช้ Ignite Amp ทั้ง Amp แบบ Metal แบบธรรมดาแบบ Drive แล้วก็ตัว Cab Simulator ที่ใส่ IR ได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย IR ก็จะมีแจกฟรีด้วยที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ เสียงทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น plug-in ฟรีเพื่อที่จะทดสอบว่ากีตาร์ที่เราซื้อเริ่มต้นเนี่ยใช้กับ plug-in ฟรี amp ฟรีและ DAW ของเราเนี่ยมันจะทำงานได้ประมาณไหนนะครับผมวันนี้ ลองฟังเสียงแบบต่อ interface ตรงๆเลยไหมเปิด High C ปกติ จะเป็นประมาณนี้ ก็ Pick up Balance ของ 3 ตัวนะ แบบตัวหน้าตัวกลางตัวหลังเสียงค่อนข้างจะ balance กันได้ดี ผมไม่ได้ต่ออะไรเพิ่มนะ ปิดทุกอย่างหมดนะครับ ตอนนี้mute ทุกอย่างที่ setup ที่ใช้ประจำเวลาลองผ่านรายการ Uncompressed นะ ปิดทุกตัวจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้ High C Low Cut นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ Pick up Balance ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ความ clean ของสัญญาณ clean ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง noise อะไรนะฮะ เสียง noise ของ Single Coil เบามาก จริงๆ Wilkinson ก็ให้ feel แบบ Vintage Japan Sound นะ มีความแหลมเล็กๆนะฮะ ประมาณนี้ คราวนี้ผมจะใช้ตัว Anvil ปกติ Clean ตัวนี้นะครับ ตัวนี้โหลดฟรีได้นะครับ Ignite Amp แนะนำสำหรับคนเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ใช้ Ignite เหมือนกันนะครับ เป็น STL Tones Ignite Amp Nat IR ก็คือ Impulse Response จำลอง Cab นะครับ ซึ่งผมใช้ Cab ของ Celestion ที่เป็นตัว Vintage 30 แจกฟรีนะครับ เสียงทั้งหมดที่ได้ก็จะประมาณนี้ อันนี้หัวแอมอย่างเดียว อันนี้เปิด cab ก็ใช้ IR แล้วก็ cut high ออกนิดนึง เพื่อให้ headroom ของเสียงคมมันลดนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัว Anvil ที่ผมปรับเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเพิ่ม mid กับ bass แล้วก็ลด treble นิดนึงนะครับ เพื่อให้กีตาร์มัน balance กัน เพราะมีความแหลมและคมสูง ก็ signal สะอาดขึ้นนะ พอใช้ plugin นะครับ โหลดฟรีได้เลยนะฮะ คราวนี้เสียง clean 5 pick up ก็จะได้ประมาณนี้ Playability เล่นง่ายนะ แต่มือค่อนข้างจะ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นเปล่าว่า fret ค่อนข้างจะมีความคมนะ ถ้าซื้อแล้วแต่ละตัวผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าเจอก็สามารถส่งที่ร้านได้ราคาไม่เกิน 500 บาทนะ คุณไปปัด fret เพิ่มเติมนะครับจะ คันโยกใช้งานได้ Feel satin ของคอและ Playability ค่อนข้างจะสนุกนะ น้ำหนักโดยรวมก็ไม่ได้ยากอะไรที่จะ holding มันไว้ มันไม่ได้แบบหนาแน่นและหนักขนาดนั้นนะครับ คราวนี้ผมเซตแบบเสียงแตกเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับ ตัว IR ใช้ตัวเดิมนะ เปิดไว้อยู่นะครับ อันนี้เป็น drive ใช้กับ Pick up ตัวหลังนะจ๊ะ ก็เล่นสนุกดีนะ มีความเป็น Single Coil Low และ Mid Low เนี่ย ถ้าดูจาก setup ที่ผมใช้เนี่ย ไม่ได้ปรับโทนแปลกไปเยอะเลยนะ ต้องลดถึงขั้นลด Presence ก็จะมีความคมแล้ว แต่ว่ามันเป็นสไตล์ Single Coil นะครับ อันนี้ก็จะเป็น drive แบบเสียงแตกตู้นะครับ คราวนี้ผมจะใช้ Ignite ตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเซตแบบ Fat หน่อย เป็น Ignite Amp อีกตัวหนึ่งนะครับ Emissary ตัวนี้ก็จะโหลดฟรีเหมือนกัน ซึ่งจะเป็น Amp Style Metal นะฮะ อันนี้ให้ดูเสียงจะประมาณนี้ ก็แม้จะใช้ Fat Mode นะ แต่ว่า ถ้าฟังจาก Noise นะครับ ถ้าเห็นนะเนี่ยผมปรับ volume นะ Pick up ค่อนข้างจะเป็น low output แต่ว่าก็จะมีความสะอาดอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมลองลด ตัว High Mid ลงนิดนึง Treble ดูซิอ่ะ ตัวกีตาร์มันแหลมอยู่แล้ว โอเค อย่างที่เราได้ลองไปแล้วของ Kazuki ST Relic Series ตัวนี้นะครับ เท่าที่เล่น Playability เล่นไม่ได้ยากนะครับ Setup เล็กน้อยก็เล่นได้แล้ว คุณภาพเสียงอันนี้ด้วย Wilkinson แล้วก็ด้วยความเป็น Single Coil Style นะครับ ถามว่าเล่นได้กว้างไหมก็ค่อนข้างจะกว้างนะ แล้วก็ทดสอบแบบต่อตรงแล้วใช้ Amp Sim Plugin บวกกับ Cab Sim และใส่ IR เพิ่มเติม โทนโดยรวมผมว่าเอาไปใช้งานในงานดีไซน์หรืองาน mix เพลงได้นะครับ ถามว่าการฝึกเล่นผ่านหูฟังและ IR แล้วก็ตัว Plugin เนี่ยดีไหมก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยกับกีตาร์ในราคา 3,900 ซื้อมาสีมีให้เลือกเยอะ 6 สี แล้วก็สีที่ได้ค่อนข้างจะโอเค คราวนี้อยู่ที่ความชอบนะเรื่องของ relic และเคลือบเนี่ย ส่วนตัวนะผมมองว่า relic แล้วมี texture น่าจะให้ feel ความเก่ามากกว่า แต่ relic และเคลือบมันก็ได้สีที่เราชอบโดยที่มันดูไม่มีการกระเทาะอะไรเพิ่มเติมก็น่าจะแล้วแต่คนชอบนะครับ ราคา 3,900 ซื้อไป set up budget ที่เหลือไปซื้อ interface หรือจะไปซื้อตู้ amp ถ้าสะดวกเล่นแบบตู้ amp กับ Pedal Effect หรือ Multi Effect เนี่ยผมว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ข้อสังเกตก็คือถ้าซื้อมาเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของ fret เรื่องของงานด้วยว่าบางทีทางร้านอาจจะ set up ให้ได้นะครับหรือจะไปส่ง set up เพิ่มเติมก็ได้นะครับประมาณนี้ของเจ้าตัว Kazuki ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมไปติดต่อสอบถามได้ที่ Music Entrance นะครับขอขอบคุณ Music Entrance ที่ส่งมาให้ลองด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ใครมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์สอบถามได้กับกีตาร์ตัวนี้ด้านล่างนะครับคราวหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรอย่าลืมติดตามดูนะครับ Drosy Lab ไปแล้วสวัสดีจ้ะ Bye.